อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .4 ทุกคนนะครับ Welcome to English class. My name is Muslimin. Today we are going to study Unit 2 Lesson 6 นะครับ วันนี้ก็จะเป็น lesson ที่ 6 lesson ที่ 6 นะครับ ต่อเนื่องจากของเมื่อวานนี้นะครับ lesson ที่ 5 นะครับ เป็นเรื่องราวนะครับ reading passage นะครับ เกี่ยวกับ Good morning นะครับ ชื่อเรื่องนะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับกิจวัตรในตอนเช้านะครับของฝาแฝดนะครับ คู่หนึ่งนะครับ ทีนี้เรามาทบทวนเรื่องราวนะครับ นิดหนึ่งนะครับ เรื่องราวชื่อเรื่องก็คือ Good morning นะครับ เรื่องราวของเขานะครับก็คือ every morning Harry and Ben นะครับ wake up early นะครับ ในทุกๆเช้านะครับ ก็จะมีคู่แฝดสองคนนี้ครับ ชื่อ Harry กับ Ben นะครับ wake up early นะครับ ก็คือตื่นนอนแต่เช้าเลยนะครับ ทีนี้ first they brush their teeth นะครับ อันดับแรกนะครับ พวกเขาก็ brush their teeth นะครับ ก็คือตามภาพเลยนะครับ แปรงฟันนะครับ แล้วก็ do they use toothpaste? Do they use toothpaste นะครับประโยคคำถามนะครับว่าพวกเขาเนี่ยใช้ยาสีฟันไหมนะครับแล้วก็ตอบว่า yes, of course they do นะครับแน่นอนนะครับพวกเขาใช้ยาสีฟันนะครับ เห็นไหมครับพวกเขาบีบโอ้บีบยาสีฟันทะเละหมดเลยนะครับต่อไปนะครับย่อหน้าต่อไปนะครับบอกว่า next they wash their faces and their hands นะครับ หลังจากนั้นนะครับพวกเขาก็ล้างหน้านะครับ แล้วก็ล้างมือด้วยนะครับ face หน้านะครับ hands ก็คือมือนะครับ แล้วก็ถามนะครับเป็นคำถาม Do they use soap? Do they use soap? นะครับ พวกเขาใช้สบู่หรือเปล่านะครับตอบก็คือ yes, they do ใช่ พวกเขาใช้นะครับ sometimes นะครับก็คือใช้เป็นบางครั้งแค่นั้นเองนะครับ ต่อไป they dry their faces and hands with their towels นะครับ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยเช็ดหน้าและก็มือนะครับด้วย towels นะครับ towel ก็คือผ้าขนหนูนะครับต่อไปนะครับ Time to get dressed for school นะครับก็คือได้เวลาที่จะ get dressed ก็คือแต่งตัวไปโรงเรียนแล้วนะครับ They put on their shirts, pants and shoes นะครับก็คือพวกเขาใส่เสื้อเชิ้ตนะครับ ใส่กางเกงขายาวนะครับ แล้วก็ shoes ก็คือรองเท้านะครับ ต่อไปนะครับ Harry and Ben comb their hair นะครับ Harry กับ Ben ก็เป็นไงครับ comb ก็คือหวีผมนะครับหวีผม แล้วก็ they look great นะครับแปลว่าพวกเขาดูดีเยี่ยมมากเลยนะครับ หลังจากหวีผมแต่งตัวอะไรเสร็จนะครับ สุดท้ายนะครับ paragraph สุดท้ายก็ they're ready for school นะครับ พวกเขาพร้อมนะครับที่จะไปโรงเรียนแล้วนะครับ There's just one more thing to do นะครับ เหลือเพียงแค่อย่างเดียวเท่านั้นนะครับที่จะต้องทำนะครับ ก็คือ eat breakfast นะครับ ก็คือกินข้าวเช้านั่นเองนะครับ แล้วก็คุณแม่นะครับเป็นคำพูดของคุณแม่นะครับ Good morning Harry and Ben นะครับ สวัสดีตอนเช้า Harry และก็ Ben นะครับ ทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องราวนะครับในบทอ่านนะครับ reading passage นะครับในหัวข้อ Good morning นะครับของเรื่องราวของ Harry and Ben นะครับฝาแฝดคู่หนึ่งนะครับ ต่อไปนะครับในวันนี้นะครับก็จะเป็น lesson 6 นะครับ lesson 6 เนี่ย หน้า 21 นะครับ ก็จะให้นักเรียนทำกิจกรรมนะครับ หลังจากที่อ่านเรื่องราวนะครับใน lesson 5 นะครับ เป็นการทำกิจกรรมต่อเนื่องเลยนะครับ นี่มาดูข้อที่ 2 ใหญ่นะครับ ข้อที่ 2 ใหญ่นี้เขาบอกว่า number the activities from the story in order นะครับ ก็คือ ให้ใส่ตัวเลขนะครับลงไปในช่องสี่เหลี่ยมนะครับ เพื่อที่จะลำดับเรื่องราวนะครับว่าอันไหนเกิดก่อนอันไหนเกิดหลังนะครับ เหตุการณ์ไหนก่อนเหตุการณ์ไหนหลังนะครับ นี่มาดู เขาใส่ตัวเลขไว้แล้วนะครับ เหตุการณ์ที่ 1 ก็คือ brush their teeth นะครับ แปรงฟันนะครับ ทีนี้เหตุการณ์ที่ 2 3 4เนี่ยคืออะไรนะครับ เดี๋ยวครูจะบอกทีละอย่างนะครับ อันแรกนะครับ อันแรกตรงนี้นะครับก็คือ comb their hair นะครับ comb their hair ก็คือหวีผมนั่นเองนะครับ ตรงนี้นะครับ dry their faces and hands นะครับ ก็คือ เช็ดหน้าและก็มือนะครับ นี่ brush their teeth ก็คือแปรงฟันนะครับ get dressed นะครับ ก็คือแต่งตัวนะครับ eat breakfast นะครับ ก็คือกินอาหารเช้านะครับ แล้วก็ wash their face and hands นะครับ ก็คือ ล้างหน้าแล้วก็ล้างมือนะครับ ต่อไปนะครับ ข้อที่ 3 นะครับ ตรงนี้นะครับ ข้อที่ 3 ก็คือ เป็นการให้นักเรียนเขียนนะครับ make a list for your morning routine นะครับ ของนักเรียนเองนะครับ เกี่ยวกับ my morning routine นะครับ กิจวัตรในตอนเช้าของเรานะครับก็เขียนนะครับของเราเองเลยนะครับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ สักหนึ่งข้อนะครับ สักหนึ่งประโยค เช่น I wash my face นะครับ ขึ้นต้นด้วย I นะครับมาแปลว่าฉันนะครับ ฉันล้างหน้าของฉันนะครับ ส่วนข้ออื่นนักเรียนก็ทำเองนะครับ ส่วนข้อที่ 4 เนี่ยนักเรียนก็ นำมาเรียบเรียงจากข้อที่ 3 อีกทีหนึ่งนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีแบบฝึกหัดนะครับ ให้ทำเฉพาะในหนังสือเรียนนะครับ สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะเจอกันทีหนึ่งก็คือ lesson 7 and 8 นะครับ ครบเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ goodbye.